แม่กูบอกออกทนง่ายแต่แรงกูเจ็บเท่าไหร่ิงเเดี๋ยวแล้วหล่นตุ๊กออกมาเยควายเลยก็แบบควายเลยแมหล่นอย่างนั้นเลยลององเพลง้องเพลงอออยไรอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday h y ้งโอเคปิดงานปิดงานแม่เปิดให้แม่เปิดเถือเถือแม่เถือก่อนแมบอองเลย้นานแม่เปดแม่ออกง่ายจริงอฮะไม่ออกง่ายงั้นจริงเหรอแม่แม่เดินไปเข้าห้องน้ำแม่ท้อยหนงเดือนนะสองช้างเลยสองเดือนนี่โอ้โห ไม่โกหกนี่ไงล่ะทิ้สองเดือนเลยอ่ะหมอว่าอยู่ในท้องเลยหรอไม่ผ่าอเลรตัดชิ้นแรกพูดเป็นเล่นไจริงเขาค้องเก้าเดือนบางงอออีกสามเดือนหิึวันครบปีสิบเอ็ดวันเลยครบสิบสองเดือนผลการของแม่แม่แม่ก็หมอจะผ่าแล้วแม่มันีใสดีกว่าเขาบอกทําไม่อัพโป เอาจา์แบ่งมาลกแอาจารย์ไอดแม่เหน้ามันไปไหนหมดยจมไปหมดแล้วเนี่ยหน้าเผาจมไปตอนนั้เล่อะไรมันดีเป็นไ่ได้ริงมจะโกหกทำไม่ะจำิดแล้วหัวหน้าเผาหายไปแล้วหายแล้วหน้าเผาจะกินให้ดูจำปิดแล้วมั้งไม่ดหมอบอกว่าถ้าถ้าวันนี้ไปถ้าไม่คอดก็ผ่านแล้วอ่ะไอ้มาก่อนจำเมียนั่นะได้ผมไม่ไปว่ะกิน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  มาเรารปิดแล้วนะ,อะโอเคอมม่รู้เรื่องหรอ